สวัสดีเพื่อนๆผม My name is P'Petch วันนี้อยู่กับเกม Road เก้าสิบหก นะครับ ใน episode ที่ สอง ก็จาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการไปส่งคุณซานย่านะครับ ไปที่ตู้โทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะทำการคุยแล้วก็เรียกรถมารับเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยากที่จะขี่รถ Ferrari อย่างแท้จริงนะ เอ้ยลิมูซีน ก็เดี๋ยว part นี้ครับจะเป็นยังไง เราจะสามารถพาน้องเจส ไปยังที่ที่น้องจอยเคยผ่านไปได้หรือไม่ ติดตามกันใน part นี้ ไป อีกเพียงแค่ สี่พัน เอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ไมล์เท่านั้นครับ เราจะไปถึง เส้นชัย จะถึงไหมเนี่ย โอ้โห แต่ดูเส้นทางน้องจอยคือมันดูง่ายมากเลยอะดูดิ เห็นปะ คือไม่มีเส้นทางโคตรเคี้ยวนะครับ เรียกได้ว่าแบบหืมแบบตรงลูกเดียวแป๊บเดียวถึงเลย มาดูว่าเราจะเจอกับอะไรหรือเปล่านะครับใน part นี้ โอ้โห เลยไปแล้วว่า part ก่อนน้ำมันหมดต้องเดินมา เอาชนะมันเหรอปีเดต stamina เหลือเพียงแค่สองชิ้นเท่านั้นนะ เฮ้ย นี่มันไม้เบสบอลอย่างเงี้ยเหรอน่าสนใจดีนี่ อันนี้มีโปสเตอร์อะไรด้วยครับ เป็นโปสเตอร์สนับสนุนเหล่าวัยรุ่นนะครับ ที่ต้องการที่จะลาดตระเวนแถวเขตชายแดน เหมือนน่าจะเป็น โฆษณาขายเสียงของฝั่งทีแรกแหละนะฮะ เออแบบว่าพาพวกวัยรุ่นเนี่ยมาลาดตระเวนแถวเขตชายแดนนะครับ สามารถทำลายด้วยเหรอ สามารถทำลายได้นะครับ Destroy Propaganda ทำลายโฆษณานี้ไหมอ่ะ จัดเลย ไป โอ้โห ยังมีอีกหลายชิ้นเลยเนี่ย เอา ออกไป นี่ป้ายเลยครับ ออกไป ออกไปอ๋อที่ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เข้าใจไหมอ๋อ นี่ไงผมภาพแบบเหมือนจริง หยิบไม้เบสบอลได้ด้วย แต่ขอดูนี่ก่อน มีของรางวัลนะ โทรมา เก้าหกหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องส่งสัญญาณของฝั่งชายชุดดำ เอาอีกแล้วอย่างนั้นนะ เจอเยอะเป็นบ้าเลยฮะ ขอหยิบหน่อยแล้วกัน อุ้ย โอ้โหฟาดได้ด้วย โคตรเจ๋ง เราจะกลายเป็นนักเลงอันธพาลนะฮะ บอกเลย อันนี้มีอะไรวะเนี่ย โอ้ย มีท่อด้วยเหรอเอาท่อไว้ดีกว่า ท่อไปดีกว่าไหมเพื่อน น่าจะแรงกว่า <laughs> ลิงลิงก็พังหมดแล้ว ทุบได้ไหมทุบไม่ได้ โห แสงจ้ามาก หนึ่งเก้าเก้าหก เหมือนจะเป็นโลกโฆษณาขายเสียงของเขาเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันนะ เข้าไปไม่ได้เหรอ ต้องทุบ โอ้ มึงทุบอย่างนี้เลยเหรอ เพลงมา เพลงมาแบบสุด เดินไปได้ไหม อืม กูฟันแม่งเลย ทุบ ทุบ ฟันอะไรวะ ทุบแม่งเลย ทุบทีวงทีวีกล่อง ทุบตี ทุบ อย่ามาขวาง อย่ามาขวาง กูก้าวร้าวแล้วจังหวะเนี้ย กูก้าวร้าวสุดไง แล้วกูก้าวร้าวสุด ทุบแม่งหมดเก้าอี้เก้าองเก้าอี้ คิดว่าใคร ทุบแม่ง เอาไม่ปิว <laughs> รถเริ่มจะปิวเนี่ย ทุบ ทุบ มีอะไรกูทุบ มีอะไรกูทุบไม่หมดอะ ถังขยงถังขยะ อื้อหือ อื้อหือ อืม Don't stop โอเคกูไม่ stop แน่นอนกูฟันกูตีกูฟันกูตีตีหรือฟันไม่รู้กูตีกูตีไปเรื่อยตีทุกอย่างที่มีเก้าองเก้าอี้ไม่สนใจกูไม่สนใจนักเลงใจเองนักเลงพอใจเองนักเลงพอหนึ่งในใจคุณเบอร์เบอร์อะไรนะ อ่าเบอร์โทรสอสอเอ้ยไม่ใช่ ทุบกูทุบกูทุบไม่ยั้งทุบไม่ยั้ง เฮ้ย มีทางไปต่อแต่ขอทุบนี่หน่อยกันทุบเอาไปไม่ได้ชิบหายทำทางมาทำไม นึกว่าทุบได้ขออีกชิ้นแล้วกันเตะกูเตะกระจุยกระจายหมดอะกระจายเปรี้ยกระจายเปรี้ยรู้จักปะรู้จักคำว่ากระจายเปรี้ยปะ ทุบทงทุบ เฮ้ยมีอะไรให้เก็บกินด้วยเหรอขอหน่อยแล้วกันเออไม่ใช่ของกินแต่นี่คือเทป Far From Home ทำไมเหมือนชื่อหนังเลยวะ คุ้นๆนั่นเราเนี่ย ไป ทุบไม่หมดหืมกวาละว่าสุดกวาละว่าสุด อุ้ย
Doing here?
นะมาทำอะไรที่นี่ออม อ๋อก็แค่ ผ่ามานะครับ
You've been breaking things, haven't you?
นี่นายมาทุบโค้งทุบของตรงนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยเข้าใจไหม
That's not very nice.
อืม อาเฮียครับผมขอโทษครับคือไม่เห็นมีคนอยู่
I'm scaring you, aren't I?
นี่ฉันทำให้เธอกลัวหรือยังไงฮะ
Sorry.
ขอโทษทีอ้าว
Follow me.
ตามฉัน มา
I want to show you something.
เดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรให้เธอเห็น แสดงอะไรอะเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเช็คของก่อน เอ๊ะ try to push กับ push เฮ้ยด้วยพลังแห่ง Omen Vitality ครับสามารถดันได้ ดันเลยไอเฮียเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอ ดูคงดูของก่อน เดี๋ยวทำไมเสียงผมเหรอเมื่อกี้ทำไมเสียงเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ เฮ้ยมีหยิบตังค์ไปได้ด้วยเหรอ อ๋อมีอาหารหน้าตรงนี้ไม่กินดีกว่าดูหน่อยสิ เมื่อใดก็ตามที่เจและซีขึ้นไปเจอกันบนเวทีหวังว่าเราจะสามารถจัดการมิสเตอร์รองได้นะเพราะว่าแผนที่เราวางไว้ก็คือเราจะจุดระเบิดขึ้นตอนพิธีเปิดยังไงล่ะ อ๋อพิธีเปิดงานโอเคครับ มีเงินด้วยเหรอหยิบมาหน่อยได้ไหมขอตังค์หน่อยนะเฮีย ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ เปิดเพลง Home Call เพลงรู้สึกแบบเศร้าจัด เฮียเมื่อกี้ผมเข้าไป
Impressive, isn't it?
มันน่าประทับใจใช่ไหมล่ะอืมมันน่าประทับใจเหรอมันประทับใจอะไรเหรอหมายถึงที่นี่เหรอ
The brigades used to live here.
พวกชายชุดดำน่ะอาศัยอยู่ที่นี่
In fact,
ความจริง แล้ว
this is where they planned the attack
ที่นี่น่ะเป็นที่ที่เขาวางแผนในเหตุการณ์แปดสิบหกยังไงล่ะ
in eighty-six.
เออเอาชิบหายแล้วสรุปก็คือพวกชายชุดดำเป็นคนทำเหรอ เดี๋ยวนะผมอยากผมอยากรู้ว่าบิ๊กเกตเป็นคนทำจริงๆเหรอคือชายชุดดำอ่ะ ผมนึกว่ารัฐบาลตัดจัดฉากซะอีกอ่ะถามเขาก่อนแล้วกันว่าเออแล้วคุณเป็นสมาชิกอยู่เหรอ
Don't
อย่า มายุยงฉันและพูดแบบนั้น
insult me. But someone I loved was.
แต่ว่า คนที่ฉันรักน่ะเธอเคยอยู่ในกลุ่มนั้น อืม ทำไมพวกเขาออกไปล่ะ
Tyrak found it.
ไทยแรกน่ะเจอที่นี่
After the attack,
หลังจากการ โจมตีนั่น
those still here were arrested,
ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ นะถูกจับไป
and many were never heard from again.
แล้วก็หลายคนนั้นไม่เคยได้ข่าวเขาอีกเลย อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
Go on, take a look around.
เอาเลย ดูรอบซะ ไม่ลุงอยากถามอ่ะคือพี่เกดเป็นคนทำจริงๆหรอผมไม่เชื่อหรอก ผมว่ารัฐบาลอาจจะดักฟังก่อนก็ได้แล้วก็แบบรู้อะไรเงี้ย ไม่จริงนะ นี่กลุ่มคนที่ฉันเชื่อใจมาตลอด กลับเป็นคนที่ทำร้ายทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ ทำร้ายทุกอย่างสิ้นซาก อืมแล้วจะให้หนูดูอะไรล่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
That's what they call
มันเรียกว่าเสาวิทยุเนี่ย
the radio tree.
เสา วิทยุ
They used it to make their radio broadcast.
พวกเขา ใช้มัน ในการประกาศข่าวสารต่างๆ ผ่านช่องทางวิทยุ
You're looking at what allowed them to recruit their members.
สิ่งที่เธอกำลัง มองอยู่นะมันคืออุปกรณ์ที่จะใช้รับสมัครผู้คนเข้าร่วมกลุ่มยังไงล่ะ นั่นมันแย่จังเลยนะคะ
It is terrible.
มันแย่นะสิ
That's what I wanted to show you.
นั่นแหละทำไมฉันถึงอยากจะให้เธอเห็น
I... I think we should break it.
ฉันคิดว่าพวกเราควรจะทำลายมันนะ ทำลายมันเหรอ อืมบางทีหนูอาจจะฟังคุณผิดไปนะเมื่อกี้
I said
ฉันบอ กว่า
we should break it.
พวก เราควรจะทำลายมันยังไงล่ะ ทำลายมันเหรอลุง แล้วทำไมต้องทำลายมันนะ ทำลายมันเหรอเฮีย คือไม่รู้ว่ะ อืม ผมไม่รู้ว่ามันเขาเป็นคนดีหรือเปล่าอ่ะ ไอเฮียหนูต้องทำลายจริงเหรอ หนูไม่รู้เลยว่าการทำลายไปมันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าน่ะ แต่ถ้าไอเฮียบอกว่าวิเกตทำหนูก็เชื่อนะ
Come on.
โอเคทางนั้นลุย กูลุยฟาดกูฟาดโทษนะบิเกตบิเกตบิเกตเหรอจารอดจารอดกูรู้ชื่อได้ไงไม่รู้แต่กูฟาดยับแต่กูฟาดยับกูฟาดเฮียกูฟาดเฮียด้วยกูฟาดเฮียกูฟาดเฮียกูฟาดเฮียยังยังไม่โดนเฮียอีกฟาด กูฟาด ไอ้นี่ฉันไม่ได้หรอก เละเทะตุ้มเป๊ะ พามาสักพัก เฮีย
I like to smoke after therapy.
ฉันมักจะชอบดูบุหรี่เสมอเลยหลังจากที่บำบัดเสร็จ ดื่มก่อนได้ไหมขอดื่มก่อนนะโอเค สักหนึ่งอึก อืม ลุงคิดยังไงกับตำรวจล่ะ
You don't want to get tired on the road.
เธอไม่อยากจะเดินไปเหนื่อยๆบนถนนหรอกจริงไหม
That's when they, the cops I mean,
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่า ตำรวจมีไว้ทำไม
find you. So I smoke.
เขาจะตามหา เธอ
I smoke a lot.
ตอนนั้นฉันถึงสูบบุหรี่ฉันสูบบ่อยมาก อะไร บางทีคุณฟอเรสเนี่ยอยากที่จะให้มีตำรวจน้อยลงก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวหนูไปถามดูแล้วกันหนูไปถามดูแล้วกัน ทำไมคุณลุงถึงเกลียดบิดเจ็ตเหรอ ชายชุดดำอะ
They took Lola,
พวกเขาเอาโลล่าไปนั่นแหละเป็นเหตุผลล่ะ
is why.
โลล่าคือใครเหรอลุง
Lola was my daughter.
โลล่าน่ะเป็นลูกสาวฉัน
The brigade
ไอ้พวกชายชุด
took her away from me.
ดำ เอาเธอไปจากฉัน หนูขอโทษที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ
She was just sixteen when she joined them.
เขา แค่อายุสิบหกปีเอง
Her biology teacher, Bob Winters, recruited her.
แล้วก็ไปเข้าร่วมพวกนั้น คุณครูชีววิทยาบ๊อบวินเทอร์
She always liked Bob.
เป็นคนรับเธอเข้าไป เธอน่ะคล้ายบ๊อบมากเลยล่ะ ไม่หรอกผมว่า คือทางเลือกที่เขาเลือกเนี่ยลูกสาวคุณรอเอ่อลูกสาวของคุณลุงเนี่ยเขาน่าจะเข้ากับกลุ่มบริดเจตเองเพราะฉะนั้นนี่ผมอาจจะไม่ไม่ว่าน้องแล้วกันบางทีน้องอาจจะเป็นคนเลือกเองด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นผมถามเลยบ๊อบวินเทอร์เหรอ
Mm.
อืม
I'm saving him for last.
ฉันน่ะเก็บเขาไว้คนสุดท้ายเลยล่ะ คนสุดท้ายเหรอ
Never mind.
ไม่มีอะไรหรอก
Today's a day for healing.
วันนี้เป็นวันสลับการพักผ่อน เธอเป็นแค่เด็กเองนะคะ
Hmm.
อืม
She was.
ใช่ เธอเป็นแค่เด็ก
When the day came for the attack in eighty-six,
พอถึง วันในเหตุการณ์ แปดสิบหก
they sent her and some other members to the wall.
พวกเขาก็ ส่งเธอไปแล้วก็ คนอื่นๆ ไปที่เขตชายแดนนั่น
The detonation didn't go as planned, I guess.
ระเบิดนั้นไม่ได้ เป็นไปตามแผนที่พวกเขาวางไว้
She was buried beneath the rocks.
ฉันคิดว่าอย่าง นั้นนะ สุดท้าย เธอก็ถูกทับถมด้วยหินที่ตกลงมาพวกนั้น อืม เสียใจกับลุงด้วยฮะ
She wanted to be a paleontologist,
เธออยากที่จะเป็นนักบรรพชีวินวิทยา
someone who studies dinosaurs.
เป็นกลุ่มคนที่เรียนรู้กับพวกไดโนเสาร์
She knew everything about them there was to know.
เนี่ย เธอน่ะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับพวกมันเลยนะ
Their names, what they ate,
ชื่อ
everything.
ของที่กินทุกๆอย่างเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือ คุณลุงสร้างเป็นเหมือนกับสิ่งที่ระลึกถึงเธอด้วยเหรอ ทำไมเราไม่เห็นเลยอะมันคือตรงไหนวะ อ่ะอันบนแล้วกันครับ คุณก็มีของที่ระลึกของเธออยู่นี่
It's a tribute to my beautiful daughter,
มันคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้
Lola.
สำหรับลูกสาวสุดที่รักของฉันน่ะ ลอล่า
This was a mistake.
นี่มันคือข้อผิดพลาดชัดๆคุณหมายความว่ายังไงเห รอ
It didn't help.
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะไม่เลย อะไรไม่ช่วยเหรอคะคุณลุง
Destroying the tree. Talking. Talking.
ทำลายเสาอากาศนั่นไงแล้วก็แต่คุย
It only made things worse.
คุย มันเลยแค่ทำให้ทุกอย่างแย่ลงเท่านั้นน่ะเธอวิ่งไปซะ วิ่งเดี๋ยวนี้อ๋อเดี๋ยวลุง อันนี้คือเราโดนทิ้งแล้วเหรอ อะไรอะไปทางนี้ไม่ได้อ๋อต้องขึ้นนี่ไปเหรอ เดี๋ยวนะ ลุงเหมือนเป็นโรคประสาทเหรอ จริงปะเนี่ย กูไม่รู้ละ กูไปแล้วลุง เจอกัน โอ้โหมีปืนด้วยลุงลุงใจเย็นลุงใจเย็นโอ้โหมันบงบงบำบัดกูก็ว่าอยู่ทำไมมีเหตุการณ์บำบงบำบัดไอ้เฮียใจเย็นก่อนนะเออไม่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 ขับรถได้ไหมขอดูรถหน่อย please รถรถรถ รถ อ๋อ โบกรถ โบกรถหน่อยค่ะไปแล้วไปด้วย โอ้โหดีนะมีคนมารับโอ้โหลุง <laughs> ลุงเป็นโรคประสาทนี่หว่าไอ้ชิบหายเกือบไปแล้วเปล่า จารอสครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาเจอกันที่ ที่ไหนวะเนี่ยแห้งแล้งจัง เฮ้ย my girlfriend เออไม่ใช่ไม่ใช่ โซอี้
When you left an open door, I couldn't help.
เฮ้ยแวะไปหาโซอี้ได้ไหมอ่ะ โอ้โห
So I took off with no plan.
การเดินทางคนเดียวครับ แล้วแบกทอมโบนสุดที่รักของเขาไปด้วย โอ้โหไม่ควรจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยอะแบบว่า แม่งคือการค้นหาตัวเองอย่างหนึ่งเลยฮะ เอเลี่ยน เฮ้ยจอดด้วย รถบัสนี่นะเอ้ยไอ้รถของ <laughs> รถไอ้ที่อเล็กเคยนั่งหรือเปล่าวะ ไปชายแดน no concession ยอมจำนน ถ้าพูดถึงการต่อต้านเนี่ยฉันคิดว่าตำรวจก็คงจะต้องเจอกับความรุนแรงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเธอจะบอกว่าตำรวจเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์เพราะว่าใช้ความรุนแรงเนี่ยนะ
I'm glad you're here.
อ่า ดีใจที่เธออยู่นี่นะ
Now I'm not the only one subjected to this.
ทีนี้ฉันก็ไม่ใช่แค่สิ่งของที่อยู่ตรงนี้แล้วล่ะ <laughs> เหมือนแบบว่าเออ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อเอาเป็นอันดับแรกก็ขอบคุณก่อนแล้วกันขอบคุณที่มารับนะคะ
People are looting, Jeff.
มันมีคนปล้นอยู่นะเจฟ
What good will come of that?
แล้วเรื่องดีมันจะมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
Looting's reasonable when the system is so broken.
การปล้นเนี่ยมันก็มี เหตุผลเพราะว่าระบบมันพังทลายไงเรา
Do you think they always talk like this?
นี่เธอคิดว่าเขาคุยเรื่องพวกนี้กันบ่อยไหมอ่ะ หวังว่าจะไม่นะ
They did give us a ride.
อย่างน้อยพวกเขาก็ พาเราไปส่งอะนะ
That was nice. Even though they're now
นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะถึงแม้ว่าพวกเขากำลังทรมานเราอยู่อะ
torturing us.
Well, I guess I can't have this conversation with you, can I?
เดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันพูดเรื่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมกับเธอเนี่ย ฮะ
So, you're one of us, aren't you?
ดังนั้นอ่าเธอเป็นหนึ่งเดียวกับเราใช่ไหม Trying to cross? Yeah, of course, man.
I knew you were a crosser,
ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยก็จะข้ามมันไปเหมือนกันใช่ไหมล่ะเหมือนกับฉันแหละ
like me. Smell it on you, literally.
ฉันได้กลิ่นจากตัวเธอน่ะ แน่นอนเลย
About something else then.
ถ้างั้นคุยเรื่องอะไรกันดีล่ะ
Think they know what we're really up to?
นี่เธอคิดว่าพวกเขารู้หรือเปล่าว่าพวกเราจะไปไหนกันน่ะเออฉันคิดว่าเขารู้นะ
Yeah, they seem kind of with it for adults.
<laughs> ใช่ ก็ผู้ใหญ่ก็น่าจะรู้ทันอยู่แล้ว ล่ะ
So, I got an idea.
ถ้างั้นฉันมีไอเดียแล้ว เอ่อไอเดียอะไรเหรอ
Let's play this game I found and listen to some music.
มาเล่นเกม กันหน่อยไหมล่ะ แล้วก็ฟังเพลงที่ฉันมี
Here, take my Walkman.
อันนี้ ลองเอาวอลแมนฉันไปฟัง
Wait, have you played before?
เดี๋ยวนะ นี่ เธอเคยเล่นมาก่อนหรือ
I'd like to know your playing strength before crushing them.
เปล่าเนี่ย ฉันอยากจะรู้ว่าเธอ เก่งหรือเปล่าอ่ะ ก่อนที่จะขยี้ให้เละ เคยแพ้คุณ <laughs> เคยแพ้คุณย่ามาครั้งหนึ่ง
Then this is gonna hurt.
ถ้างั้นมันจะเจ็บหน่อยนะ โทษที
Yeah, first to get four checkers in a row wins.
คนแรกที่ เรียงได้สี่ตัวก่อนชนะ อุ้ย โอ้โห เล่นอะไรวะ เล่นโฟเหรอ ต้องเลือกที่ลงครับ อันดับแรก แน่นอนครับ ผมต้องเลือกอ่าลงตรงกลางก่อนไว้ ตรงกลางจะได้เปรียบมาก ไป ลง กดอะไรลง อ๋อ กดคลิก ฮันแน่ มาแผนนี้อย่างนั้นนะ วิธีการต่อไปครับที่เราจะทำให้เราชนะได้ก็คือ เราต้องวาง การฝั่งตรงข้ามก่อนตรงนี้ แม่งรู้อ่ะ เขารู้ได้ยังไงอ่ะ ก็มาดิ วางข้างบนครับหนึ่งที เฮ้ย แผนแบบนี้เขาจะอะไรกันนะ แต่ว่าถ้าเราคิดอีก step นึงแล้วก็ อืม เรามีแผนอะไรอย่างอยู่ในหัว เพราะฉะนั้น อืม แผนต่อไปคือแผนวางตรง เล่นเป็นซะด้วย เอาเรื่องนี้นะ ลงฝั่งไหนดีกันเนี่ย ถ้าลงฝั่งซ้ายสุด ลงฝั่งซ้ายเขาจะมีโอกาสวางข้างบนหนึ่งที่ แต่เราก็จะมีโอกาสวางด้วยเหมือนกัน งั้นวางตรง เอ่อ เฮ้ย อันตรายเกินไปว่ะ วางอ่ะฝั่งซ้ายสุดก่อน โอเค หนึ่ง step โอเค ไปไปตามคาด เขาจะวางข้างบนตรงนี้ เพื่อที่จะกั้นเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือ อืม เราจะวางปิดเขาตรงนี้เพื่อสร้างกำแพงขึ้นมาหนึ่งชั้น หลังจากนั้นก็สร้างโอกาสในการชนะด้วยการ วางตรงนี้ โอเค ตอนนี้เขาจะ connect four แล้ว สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือ ทำไงดีวะ ผมต้องวางตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ถ้าวาง ถ้าวางตรงนี้ปุ๊บ เขามีโอกาสที่จะไต่ขึ้นมาได้อีกหนึ่งขั้นเหรอ แต่ว่า ไต่ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น เราสามารถกันเขาได้ กันได้อยู่นะ อันนี้กันได้อยู่ผมว่า อาจจะยังไม่ต้องลง ลงตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ โอเค ไปตามคาดเขาจะลงตรงนั้น ถ้าเราลงตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะ connect four แต่ว่ากลับกัน ถ้าเราลงตรงนี้ล่ะ ชึบ โอ้โห ชิบหายละ เฮ้ย ไอ้เชี่ย แพ้แล้ว เอาไม่ เก่งจริงๆอะ แข็งแกร่งเหลือเกิน เชื่อของ connect four แล้วอะ คือวางตรงไหนมันก็ชนะ ชิบหายเอ้ย ไม่มีทางชนะเลยเหรอวะ ไม่มี โอเค กูแพ้ก็ได้
I win, but I always win. Want a rematch?
อยากจะเอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบดิโอ้โห ใครมันจะไปยอมแพ้แค่นี้ โซอี้เธอนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ ถ้าเธอเลือกจะลงตรงนั้น ฉันขอยืนหยัดใช้ทักษะเดิม ลงตรงกลางคือคนที่ได้เปรียบ เอาล่ะ เธอลงข้างบนตรงนั้นใช่ไหมทางงานแผนของฉันก็คือการวางทับเธอหนึ่ง step อืม ยิงตั้งสูงเรามีโอกาสชนะเยอะ โอเค ทีนี้เขาจะไม่สามารถขึ้นลำได้ สิ่งที่เราทำก็คือ เราต้องกั้นเขาเอ่อ ว่าดีวะ วางสามตรงนี้กัน อ่ะ ขึ้นไปสามหน่วย เชี่ยวางปิดแล้ว เราวางปิดแล้วทำไงดี ก็วางตรงนี้หนึ่งชั้น เยี่ยม ทีนี้โอกาสที่เราจะชนะก็มี ชนะแล้ว คือถ้าเราวางตรงนี้ใช่ปะเขาก็จะกันเราไม่ได้เว้ย เรามีสองช่องที่ลงได้ ไปโอเรวะคาชิตะโซย โหอะไรอ่ะ
You beat me.
นี่เธอชนะฉันด้วย เนี่ย
Suppose it is time I finally lose at something.
ในที่สุดฉันก็แพ้สักทีนะ
So, do you like the music?
แล้วเธอชอบ เพลงหรือเปล่าล่ะ
Don't worry about hurting my feelings. I'm a big girl.
ไม่ต้องห่วงนะเธอจะทำร้ายความรู้สึกฉันน่ะ ฉันเนี่ยแกร่งพอควรละ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้
I've got all kinds of tapes.
ฉันเนี่ยมี เทปหลายประเภทเลยนะ
So you remember me.
เอานี่ จะได้จดจำฉัน Hit the Road อีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนั้น Far From Home ป่ะ อันนี้ Hit the Road แต่ว่าลายมันคล้ายๆกันเลยนะ เอาอีกรอบไหมโซอี้ คืออยากฟัดอีกรอบอะคือแบบผมโชว์โหดไปแล้วไง แล้ว จาก part แรกๆเนี่ยเราถามโซอี้ไปแล้วว่าทำไมถึงอยากข้ามชายแดน เพราะว่าอยากที่จะมีอิสระครับ เพราะฉะนั้นเราถามมาข้างล่างบ้าง เอ่อเธอออกจากบ้านมาตอนไหนเหรอ
Back at the start of the summer, to start a new life.
กลับไปช่วง ต้นซัมเมอร์น่ะ
No,
เพื่อจะมี ชีวิตใหม่
to have a life.
ไม่สิ เพื่อที่ออกไปใช้
My dad thinks I'm lucky to have a big house and go to a prep school, but I'm not.
ชีวิต พ่อของฉัน น่ะบอกว่า เอ่อฉันดีที่มีบ้านใหญ่
Believe me.
แต่ว่าฉันไม่เคยมีความสุขเลย เชื่อฉันเถอะ เธอมีปัญหากับพ่อเธอเหรอ
Yeah, you could say that.
ใช่ เธอจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
Look,
ฟังนะ
I'm gonna tell you something, okay?
ฉันจะบอกเธออะไรบางอย่างโอเคไหม
Maybe I shouldn't, but
บางทีฉันก็ไม่ควรหรอก
I feel like I can trust you.
แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนว่าไว้ใจเธอได้น่ะ
My father is the minister of oil.
พ่อของฉันเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องน้ำมันน่ะ อะไรนะไปไปไม่ได้หรอกนะ
Keep it down.
เฮ้ย เงียบๆหน่อยสิ
Did you kids say something?
เฮ้ยเด็กข้างหลังนะคุยอะไรกันเห
Uh,
รอ
just that you have a great van?
อ่าเปล่าค่ะ พอดีว่ารถคุณสวยดีน่ะ โอเค เอ่อความลับของเธอปลอดภัยดี
Thanks.
ขอบคุณนะ
Uh, I feel better now that I've told someone.
ฉันเนี่ย รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ที่ฉันบอก ใครสักคนไป
I wanted to tell this one kid, but we got kicked out of our campground before I could.
ฉันก็อยากจะ บอกกับเด็กคนนึงเหมือนกันเลย นะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยถูกเตะออกมาจากแคมป์ซะ ก่อนน่ะเธอช่วย
Can you go back to thinking of me like you did before?
กลับไปคิดกับ ฉันแบบเดิมได้มาก่อนที่ฉันจะบอกความจริงกับเธอน่ะ ฉันคิดอะไรกับเธอเหรอ
As this exquisite being you're lucky to share oxygen with?
ก็ประมาณ ว่าเธอเนี่ย โชคดีนะ ที่มีตัวตนที่แสนงดงามอยู่ข้างๆเธอ แล้วก็ได้ใช้อากาศร่วมหายใจร่วมกับเธอด้วยไง I don't think that joking
Whoa, Not cool.
โอ้ไม่ เจ๋งเลยอ่ะเอ้ยเด็กน้อย
Hey, kids.
Uh-oh. Good luck.
โชคดีนะ คะ
Can I ask you something?
อืมขอถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่า แน่นอน ค่ะ
I was wondering,
ฉันแค่สงสัยน่ะ
did you say you're political?
Uh, no, not really.
เธอพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า เออไม่ค่ะไม่เลย
What about you?
แล้วเธอล่ะ การเมืองเหรอคะ
Someone who has opinions on the events in the country.
ก็คนที่มีความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไง อืม ก็ไม่หรอกค่ะอ่ะ
But you're leaving because Petria has problems.
แต่ว่าเธอจะออกจากเพ เทรียเพราะว่ามี
But please don't deny your
ปัญหาใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องปฏิเสธเรื่องนั้นหรอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย กูเพิ่งสังเกต คุณป้าสองคนนี้ โอ้เฮ้ย โอ้โห แล้วผมลืมไปเลยว่าสองคนนี้นี่ใช่คนที่อยู่ตรงไอ้เขตชายแดนปะเออแล้วคุณเป็นพนักงานลับเหรอคะ
Jeff,
<laughs> สายลับเหรอ
an undercover agent.
ไม่ อยู่แล้วอะ
What? I could be an undercover agent.
อะไร ฉันเนี่ยอาจจะ เป็นก็ได้นะ
Anyway,
ยังไงก็แล้ว แต่
because you are leaving,
เพราะว่าพวกเธอสองคนจะออกไป
you two are political, at least according to me.
พวกเธอก็คงจะรู้เรื่องการเมือง อย่างน้อยก็ตามฉันใช่ไหมล่ะ โอเค แล้วทำไมล่ะคะ
So since you are
Jeff!
ถ้าเธอเป็น จบ
almost done,
ใจเย็นจะ จบแล้ว
what are you gonna do to change this place?
เธอจะเปลี่ยนที่นี่ได้ยังไง จะเปลี่ยนที่นี่ได้ยังไงเหรอ ก็ต้องโหวตอยู่แล้วครับ โหวตให้กับประธานาธิบดีคนใหม่ นี่แหละคือการขับเคลื่อนที่ดีเว้ย
It could work. I'm not sure.
มันอาจจะ work ก็ได้นะ แต่ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
The system might be broken.
ระบบมันค่อนข้างจะเละเทะ
What's certain is that it's the youth who are going to make change happen,
เลยล่ะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แน่นอนเลยแหละ
if it happens at all.
ที่พวกวัยรุ่นอย่างพวกเธอจะทำการเปลี่ยนแปลงได้
Finally, we agree on something.
<laughs> ในที่สุดพวกเราก็ความคิดเห็นตรงกันสักทีนะ พวกเราจะเปลี่ยนแปลงได้แน่ค่ะ
Happy to hear you say that.
ฉันดีใจจริงๆที่เธอพูดแบบนั้น นะ
Oh no, road control.
โอ้ไม่ สายตรวจเห รอ
You go over the speed limit?
นี่เธอขับเกินความเร็วที่กำหนดหรือเปล่าเนี่ย
No! I mean,
ไม่ นะ
I don't think so.
ฉันคิดว่าไม่ใช่แบบนั้นน่ะ อุ้ย แล้ว แล้วจอดเหรอ ชิบหายแล้วมีวิทยุดักฟังหรือเปล่าวะ
Everyone stay calm.
ทุกคนใจเย็นไว้ก่อนนะ
Kids, let us do the talking.
เด็กน้อย เดี๋ยวให้พวกเราคุยเองนะ โอเคค่ะ งั้นเชื่อใจครับ
Road control, ma'am.
ผมมาตรวจสอบถนนแถวนี้นะครับ
License and registration.
ผมขอดูใบขับขี่แล้วก็ เอกสารขับรถด้วยนะ
Happy to help however we can, sir.
ยินดีที่ได้ช่วยค่ะคุณ
Sir? He's nothing but a road control zombie.
คุณเหรอ เข้าเนี่ย ไม่มีอะไรดีหรอกก็เป็นแค่ซอมบี้ตรวจตราโง่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ โซอี้เงียบหน่อยโซอี้
Those your kids?
นั่นลูกของพวก คุณเหรอเอ่อไม่ค่ะพอดีว่าจะไปส่งซะ
No, sir. Just giving them a ride.
I see.
หน่อยนะอ๋อผมเข้าใจละมาเคาะกูแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ่อทุกอย่างโอเคดีไหมคะเนี่ย
You all right, little lady?
เธอโอเคดีหรือเปล่าเนี่ย สาวน้อย
You seem a little nervous.
รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยนะ โอเคดีค่ะ
Say,
อื มฉันอาจจะพูดแบบนี้ได้นะ
you look like one of the kids on the missing posters.
เธอเนี่ยมันเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในใบประกาศคนหายเลยนะอืมเออ <laughs> ชิบหายแล้วไม่มีกระดาษอืมขอดื่มก่อน <laughs> ดื่มโชว์กับตำรวจ ก็มีคนบอกหนูอย่างนั้นเยอะเหมือนกันนะคะ
I bet.
ฉันเดาได้เลยแหละ
Well, just to be sure,
เอาเถอะก็แค่เช็คเฉยๆ
I'll need to see your papers.
ฉันต้องการดูเอกสาร เธอหน่อย
What if we were to
จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการบริจาคให้
make a donation to road control, sir?
แก่สายตรวจซะหน่อยนะ
A donation?
บริจาคเหรอ อืม ใช่ค่ะ เราทำแบบนั้นได้นะ
Well,
ก็
for a
ถ้าสำหรับ
donation, I suppose I could look the other way.
การบริจาค เนี่ย ฉันคิดว่าฉันจะ มองไปอีกแบบหนึ่ง
Thank you, officer.
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
Wait, wait, you're not really gonna pay this guy, are you?
เดี๋ยวก่อน นี่ นี่คุณจะไม่จ่ายเงินให้กับไอ้หมอนี่จริงๆใช่ไหมเนี่ย เชื่อเดี๋ยว โอ้ยเอาไงดีวะ ไม่จ่ายเขาก็ไม่จ่ายก็โดนจับ โซอี้แต่ ที่เข้าใจเธอเข้าใจไหมเนี่ยเรื่องมันใหญ่กว่าที่คิดนะเว้ยคือคือถ้าเรามาจบตรงนี้เนี่ย เราจะไม่ได้เจอกับน้องจอยน้องเจกับน้องจอยยังไม่ได้เจอกันอะ แล้วคือถ้าผมบอกว่าพวกเขาพยายามที่จะช่วยเราตอนนี้ตำรวจอาจจะรู้แน่เลยอะ เชี่ยไงดีวะ ไอ้ ที่ศักดิ์ศรีมันค้ำคออะไม่ต้องจ่ายหรอกไม่ต้องจ่าย เจ๊ผมรับผิดชอบเองไป
It's people like you that are ruining this country.
เพราะว่ามีคนแบบพวกคุณนี่แหละถึงทำให้ประเทศล่มจม เนี่ย
Excuse me?
เธอพูดว่าอะไรนะเงียบหน่อย โซอี้เงียบ หน่อย
Oh, come on! This twerp in a uniform isn't gonna do anything!
โอ้เอาเถอะ หน้า ไอ้หมอนี่ที่อยู่ใน ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยมันจะมีอะไรดีล่ะ
That's it.
What have you done, Zoe?
พอแล้วเธอมากับฉัน เธอทำอะไรไปเนี่ยโซอี้
Ah, don't touch me!
What do we do?
เอ้ยอย่ามาจับฉันนะ
I don't know.
พวกเราจะทำอะไรกันดี อ่ะ
I don't know.
ฉันฉันไม่รู้
Ugh.
ชิบหายแล้วไปช่วยโซอี้เราเพื่อน
Stay in the car, girl. Do what he says.
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละอย่าขยับแล้วก็ทำที่เขาบอกซะ โซอี้ เชี่ยกูทำอะไรลงไป ไม่นะโซอี้นะเว้ย อ้า แต่ออกไปทำอะไรได้วะ อ้าเอ้ยดีวะเชี่ยสเตนิคาส ฉันจะช่วยเธอเองโซอี้กูมาแล้ว
I warned you, didn't I?
ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม
It's not you I'm interested in.
โชคดีนะ ที่ฉันเนี่ยไม่ได้สนใจเด็กอย่างเธอ ฮะ โซอี้ Fuck Fuck แปดร้อยแปดสิบแปด ไม่ ไอ้เชี่ยพยายามช่วยแล้วจริงๆอ่ะ โอ้โห แต่ได้โซอี้มา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมไปเจอกับโซอี้อีกหรือเปล่าอ่ะ ภาวนาเหอะขอร้องโอ้โหเชี่ยโซอี้ ไม่ผมไม่เสียใจกับการตัดสินใจของผมเว้ยคือผมทำถูกแล้วจริงๆ ไม่มีคนมาช่วยคุณหรอกที่นี่นะ โอ้โหดูเหมือนก็จะไม่มีจริงอะนะ โอ้โหแล้วแบบเดินมาไกลครับ stamina เหลือหนึ่งแล้วอะ โอ้ my god ทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องเจฟเอ้ยน้องเจสเนี่ยจะสามารถไปหาน้องจอยหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ซีเคียวหนึ่งวันเสียเจอกันจ้า
And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're